ทำไมไม่เหมือนตัวเก่งจังอ๋อขวดน้ำพี่
ว้ายหนูเจ็บแล้ว
พี่เหมียวป้าพี่เหมียวแปลงเป็นขวดน้ำเองเธอไปติดตามเองเองเองพี่เหมียว
พี่พี่พี่ด้วยใหม่ได้ไหม
น้องเหมียวหาไม่เจออะน้องเหมียวหาเลขไม่เจอ น้องเหมียวหาเลขของพี่เหมียวของน้องเหมียวไม่เจอของพี่เหมียวไม่เจอน้องเหมียวที่หาหาไม่เจอ น้องเหมียวหาให้หน่อยพี่เจอแค่น้องเหมียว
อืมจะแม่เบี้ย
ค่ะ
จะจะแบบนี้
นะน้องเหมียว
แต่ลูกหมูจะจะจะไว้ก้าไม่ใส่เลย
โอเคค่ะ นี่วันนี้ตอนนี้แม่จะให้เธอเล่นหน้าสิบเอ็ดกับสิบสองพร้อมกันนะคะ เธอจะต้องแกะสติกเกอร์หน้าสิบเอ็ดกับสิบสองให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเธอเข้าไปหาติดเอา โอเคไหมคะ เธอไปหยิบใช้เอาเองนะคะ
ก็อย่างนี้ให้มาเห็น
อ่า อ่าอ่า รู้ไหมว่าหนูทำอะไร
ให้มาเห็นหนูอันนี้
ครับ
สิบแปดไงพี่เหมียว
ใช่เปล่า
ใช่เนี่ย
อ๋อ
มาเก้า
อืม มาจ้า
นี่หมูอะ
หมูอยู่ไหนอะหมูอยู่ที่เท้านี้เอง
แล้วก็สิบสี่บวกสิบสองได้เท่าไหร่
ยูหมูไว้หน้านี้นะ
อื มคิดไม่ออกอีก
แม่ยูหมูไว้หน้านี้นะ
ค่ะ
อ๋อสิบห้าสิบหกไงน้องเหมียวคิดไม่ได้
อะไรอีก มีอะไรอีก
สิบหก
เอาได้ไหมเพราะว่าตัวเธอที่ที่ตัวไหนหนูที่ตัวไหนรู้
ถ้าไม่ใช่หนูก็ต้องเก็บไว้ก่อน
สามบวก
มันก็จะเป็นอีกของอีกหน้าหนึ่งไง เพราะแม่ให้หนูแกะสองหน้าใช่ไหมวันเนี้ยใช่ไหมคะ
สิบสี่ไง
ใช่
ให้หนูแกะปนกันใช่ไหม แล้วก็ให้หนูไปเลือกเอามาติดเอาเองใช่ไหมคะ
สิบสามบวกหนึ่งก็ได้ สี่สิบสาม่อ่ะ
ใช
ใช่ เอาไหน อันไหนใช่เอามาติด
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
บวกหนึ่ง
หาที่หา ไหน
อืมอืมแจ้งว่าไหนในหอยซ่า
ไหนหอยทาก
ใช่
รู้ด้วยมันคือหอยทากเหรอ
ใช่
เต็มยัง
โอ้ ย
จะ
ทานหายไปไหนหมดล่ะ
ดีแล้ว จะจะนี้ไหนอ่ะ
ตั้งสอง
อันนี้เนี่ย
ตั้งสองก้อน
อันนี้นี่เหรอ
แล้ว
ใช่เปล่า
พี่เหมียวแล้วสิบห้าแล้ว
โยโยไหนอ่ะ
อ่าไม่ใช่ก็เก็บไว้ก่อน
สิบห้า
ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน
บวกกับสิบสองและบวกกับสองได้เท่าไหร่สิบห้าบวกกับสองอะน้องเหมียว
อันนั้นไม่ใช่ลูก
ของใคร พี่พี่เหมียว
เธอต้องดูที่ขาด้วยนะคะ เพราะเธอติดไว้ทั่วตัวเลยลูก ที่ขาเธอเหลืออะไร ติดตรงไหน
น้องเหมียวมีแบบนี้อ่ะ
น้องเหมียวตรงสติ๊กเกอร์ไม่ใช่
อ้าวก็หาสิลูก
ไม่ใช่ของพี่พีน้อยหรอ ไม่ใช่ของน้อง ของตัวนี้
เจ๊นี่เจอ
มันบอกว่าไม่ใช่เขาบอก
แม่หนูนี่เจ๊หน้าไหน
อันไหนนะ
หน้านี้นี่ ได้เลยได้สบายได้เลยได้สบาย
ไม่รู้เขาบอกไม่รู้พี่เหมียว
กินได้เลยตามสบาย
อ้าวมีเยอะนี่นี่
พี่เหมียวเหมียวน้องเหมียว
ตาเอ๋ยตา
สองร้อยบวกสองร้อยได้เท่าไหร่
มาไว้ไว้ แต่ตัวแม่ผมมาแล้วอะไร
สองก็ได้สี่ไงสองร้อยบวกสองร้อยไง
อ้าย เฮ้ ย
ก็ได้สี่ร้อยไงโพลีก็สี่ร้อยสี่ร้อย
อ้าววันนี้อยู่ที่ฐานนี้
ถ้าคิดอย่างนี้โพลีง่ายๆมันง่ายเกินไปสี่ใช่ไหมสี่ร้อยเป็นสี่ใช่ไหมเป็นสี่ใช่ไหมแล้วเราก็แค่ใส่ศูนย์เข้าไปสองตัว
ได้ นี่ตรงนี้ติดแบบนี้
อืม
เนี่ยตอนแรกเราเราหักศูนย์ออกไปใช่ไหมแล้วเราเรา
ดีจะสว ยนะ
เก็บศูนย์ไว้ในใจ แล้วก็เอา
หักสูง
แล้วก็เอาสองบวกสองเป็นสี่แล้วก็เอาศูนย์ที่อยู่ในใจเรา
เนี่ยเนี่ยไม่ได้
เรามาใส่ก็กลายเป็นสี่ร้อย
ไปไหนแล้วเนี่ย
มันจะอยู่ในใจไม่ใช่
และ
แล้ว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 สิบสิบ
ใส่เปล่าแม่
สิบห้าบวกกับสองได้เท่าไหร่สิบโอลีก็สิบเจ็ดสิบเจ็ดหรอ
อืม หน้าสิบสอง
แล
หน้าสิบสองเสร็จแล้วอ่า
้ว หกบวกสิบเอ็ดบวกหกได้เท่าไหร่
หน้าสิบเอ็ดล่ะ เช็คซิเช็คซิ
ไม่แบบดิโต้ต่อนะ
เคยหรือวาดไม่เป็นและเรียกและห้าแล้วสิบสองบวกห้าได้เท่าไหร่
บริ
อ่าเช็คซิ
นะ
ครบไหมคะ
ตัวแย่
เอาเล่นต่อไหมคะ
ที่ต่อ
สิบเจ็ด
โอเค
ไม่.